มาแล้วครับมาแล้ว
นี่เด้มาแล้วนี่เด้ ใหญ่อยู่เด้มันยาว พูดอ่ะ พูดอ่ะ
อาด
ลูกมันนี่ก็ต้มแล้วแล้วก็เอาน้ำมันส่งนะแซ่บ
เอาโคเพิงเขาเป็นเพิงบ่นี่
แม่น บาดนี่สิเริ่มห้องเพิงแล้วได้บาด นี่ก็นำเพิงออกมา ซีมก็แซ่บหมดแล้ว
ครับสวัสดีครับกลับมาพอกันอีกแล้วครับ เบิ่งนะครับ
สวัสดีครับ
กำลังเฮ็ดหยังครับ
มัดไม้สิขึ้นเอาเผิง
สิพาพี่น้องไปเอาเพิงบ่มื้อนี้
แมน
ไปมาให้กำลังใจน้ำกันเด้อครับ กำลังเฮ็ดครบกำลังสิเอาเพิงครับทางนี้นี่นี่ทางก็อยู่ทางหลังนี่ครับใกล้ๆนี่ครับ
นี่เด้อุ้มนี่อุ้ม
เตรียมแล้วทางนี้ก็สิซุ่มอยู่ครับ ซุ่มอยู่ข้างนอกพี่ละซุ่มอยู่ เงาไม้ข้างนอกพี่ละ จังไปเบิ่งกันครับ
นี่
ต่ำๆนี่บ่
นี่เด้หัวหน้ามันอุลุดนี่ นี่ มาเบิ่งนี่ก็ได้ตัว
นี่
เห็นบ่
ปาด โอ้อยู่ในอุ้มอันนี้เลยตัวนี้
แม่นให้อุ้มนี่
มาลุ้นครับ ให้กำลังใจครับ หัวน้ำใหญ่บ่พอ
ใหญ่อยู่ ได้อุลุดอยู่นี่
อุปกรณ์ครับ ได้กับคุกับเสือกบ่
แม่น
นี่นะกำลังขึ้นไปครับ ทางนี้สีนางถาอยู่ บังกกใหม่จังน้อยแล้วว่า ว่าจังถาเบิ่งครับ สังเกตเบิ่งแม่เพิงนะครับ ซุ่มครับตอนนี้ซุ่มครับ ตอนนี้ซุ่มอยู่ครับกับตากล้อง อย่านาวาจะติงได้แล้วว่า <laughs> นิ่งๆครับนิ่งๆนิ่งๆไว้ครับ มาแล้วมาแล้วลงมาแล้วครับ กะคุลงมาแล้วครับ เอ มาแล้วครับมาแล้ว
นี่เด้มาแล้วนี่เด้ นี่เด้
มาแล้วครับผลงานครับ
ได้อยู่ได้อยู่ลูกก็ได้อยู่
ง่วนครับ
เออง่วนเอาทีมหลายกว่า
น้ำกระไรพอ
กับบ่หลายปานใดประมาณกวดนี่ล่ะ ประมาณ
นะครับบ่มีอุปกรณ์หยังเลยเด้นี่
นี่เท่านี้แล้วนี่ เท่านี้แล้วนี่ นี่แสดงว่าเผิงแก่แล้วนี่มันจะมีแม่มันนี่ แก่แล้ว
โอ้โอ้เอาอันนี้
นี่ นางมัน มันเป็นตัวนางแล้วนี่แก่เผิงอันนี้
นางบ่นี่
แมนแต่เห็นจังซี่ว่าแสดงว่าเผิงแก่นี่เห็นตัวนี้นี่
โอ้
นี่นางมัน
นี่ครับ นี่นี่ นี่ อันนี้ตัวนางครับพ่อ
แมน
โอ้นี่อันนี้เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งครับผมหูเลยครับนี่ โอ้ควันแท้ <laughs> ควันครับโอ้ตัวอ่อนแต่ว่าตัวอ่อนยังพอมีเนาะ
มีมีมีได้ได้ต้มอยู่ดอก
ได้อยู่ครับ <laughs> นี่อย่าอย่ามาไก่เอาขึ้นมาไก่อย่าขึ้นมาไก่ฝากไว้ <laughs> ไป
ไปย่างย่าง
กลับเมื่อเที่ยงครับ เดี๋ยวถือเดี๋ยวถือน้ำกรดครับถือของน้ำกรด
ย่านหามันดื้อ
มาครับกลับไปเที่ยงครับ
ไปต้มแล้วบาน
แวะเก็บเอาไปตองกรุงครับ เมื่อนี้มีแผนมาสีมกครับ มกลูกเพิงครับ อ่า เด็ดเอาไปตองกรุงก่อน อ่ะกลับเมื่อเที่ยงครับนี่นะเมื่อทาแล้วเรายางก้อนแล้วครับ
โอ้
ใช้ได้อยู่บ่พอเลยนี่เคลียร์ยอกๆตรงนี้
นี่เด้ได้ก็ได้ น้ำเพชรพอแห้งนั่นล่ะ
โอ้งามตัวนี้
อืมหัวก็เกิดเนาะ
ไป่ะป่ะป่ะไปหาอันต้มอันนี้คนป่ะไปหาบีตะเพิงป่ะ
ไปสั่น ใช้น้ำมัน
เดี๋ยวนี่บ่หลายปานใดนี่ข้างใน ว่างนี่บ่พ่อ
เออว่างขึ้นมาว่างว่างก่อน
จะคั่นน้ำผึ้งเนาะ จะมาเอาน้ำผึ้งครับ
เอาน้ำเพิงได้บาท
เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับ เอาน้ำผึ้ง
เอาน้ำเพิงได้บาท
ใส่เฮ็ดใส่นี่ข้างล่างบ่
เทิงหันละเทิงหันละ สะก้อนบัดด้านก่อนต้มสะก้อนบัดนั้นจะมาบีบบอกพี่ เอ้ยจมออกน้ำน้ำก่อนนะบาทสำเร็จน้ำมันก็หนักพุ่น
โอ้หางใหญ่ตัวนี้
ใหญ่อยู่เด้มันยาว พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
โอ้ฮาด
ความยาวมัน
เพื่อออกได้บ่นี่พ่อ
ได้นี่ดิ
แก โอ้โห
นี่งวนมัน พวกงวนแล้วนี่
เอาอยู่บ่นี่ เอาไว้ต่างหากบ่
ก็จะว่าบ่อยากได้แล้วหวนมันนี่ไม่ต้องกุ้งมาไว้จักอันนะเพียง สิปาดไว้นี่
มันเป็นยา
เออเอาไว้เอาไว้
มาจังไดนี่มาแต่ไสแน่นี่ งวนนี่แต่พี่บ่
เอองวนหลายปานนั้นบ่
หลายก็จะจะบีถิ่มก็พอแห้งแล้วมันป้นลูกป้นน้ำมันนี่นะ
เอาไว้ให้กินนะเด้อ
เออ
แก้โรคเบาหวาน
สมุนไพรบ่
สมุนไพรทุกชนิดได้อยู่ในหัน
กะทิทุกชนิดเด้อเอาดอกไม้
แม่ เบิดทุกดอก
ส่วนนี้ลูกเต็มๆเลยบ่นี่
แม่นบาดนี้ย่างตะลูกเต็มเลยบาดนี้นี่ ส่วนลูกมัน ดี
ใส่น้ำมานี่
เด้น้ำก็ได้
มีหลายอยู่บ่
ประมาณขวดนึงว่ะจักสิได้บ่ได้ดอกแต่ว่าประมาณ
พอได้อยู่เนาะ พอได้ซีมอยู่
เดี๋ยว ปาดลูกมัน ลงไปต้มซะก่อนจังไปควรน้ำมัน
ไอ้ลูกอ่อนครับ
ถูกอ่อน
ซีมบ่แม่ ซีมลูกบ่ ซีมลูกมันบ่ อ่อนๆนี่ปาดให้แม่ซีมเลย
พี่บ่น้ำมันอยู่ในพี่บ่
<laughs> นี่นี่แม่นี่นี่หมองอ่อนๆซีมเบิ่งดูแม่ เป็นจั่งใด
แซ่บ
รสชาติ
มัน
เป็นมันๆเนาะ
จำน้ำพร้อมหวานหวาน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหบ่เอาเด้นี่ อันนี้ นี่แม่นพร้อมครับมาผมก็สิซีมคือกันครับ
ซีมก็แซ่บหมดแล้ว
หอมเนาะง่วนมัน
อืม
หอมดอกไม้
โอ้ ยังไม่ใส่น้ำหลายผมเด้อหมอเลย
ต้มครับ
อะไรละ
พอดีแล้ววะ
ห้างถึงกับห้างไง
ต้มไว้ก่อน อ่ะซิมบ่ตากล้อง
ซีมมันก่อน บ่จุซะก่อนแน่
ต้องจิ้มน้ำผึ้งพร้อมครับ
แมน
จุน้ำผึ้ง
ค่อยอ่ะ อืม
หวานครับ
อืมหวานครับ
เป็นเป็นมันมันสีหวานหวานเนาะกินน้ำมัน ลูกมันนี่ก็ต้มแล้วแล้วก็เอาน้ำมันส่งนะแซ่บ
สิเฮ็ดเมนูได้แม่
มันมันหวานหวาน
เมนูมื้อนี้แม่ หมกลูกเผิ้งแม่
อืม
มกกับมก
นำก่อน
กรองซะก่อนพอ
แมนกล้องซะก่อน กล้องเรียบร้อยจะแงมใส่กวด
ได้หลายปานใดขอนก้นขวดอยู่บ่
ขอนก้นกวดจักหน่อยหนึง
นี่ครับ พอได้กินเนาะ
พอได้ใส่ลูกมันกินนี่ดอก
ฮอดตอนคั่นแล้วบ่
ต้มมัน
อ้าว
ฮ้อน บีบเอาน้ำผึ้งมัน
เอาเคียนบ่
เพิงเอาเพิง
เอาเอาเพิงเขาเป็นเพิงบ่เนี่ย
แมน บาดไปสิเริ่มห้องเพิงอะไรบาด บีบเอาน้ำผึ้งออกมา นี่ตรงใส่คูไว้เป็นน้ำผึ้ง
ใส่อัน ไม้หนีบน้ำผึ้งออก
ผึ้งเออผึ้งขี้ผึ้งนี่เนาะ
ขี้เพิงบานที่เป็นเป็นขี้เพิงนี่มันเป็นข้างมือแล้วมันหามือนี่เป็นเพิง
เออขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งครับ นะแข็งเลย
แข็งโตแล้วมันถึงมือคน ยกขึ้นอีกหน่อยเออ
แข็งเร็วเถอะ
ห้อยเลี้ยวแล้วถือคู่น้ำมันเดแม่นเบิดล่ะในมือมัน
ว้าว เกือบล้นถาด ลูกเพิงล้วนๆครับโอ้ล้นออกคุณนะ
มันหลาย
ได้ลูกเพิงแล้วก็ได้เพิงพร้อม
ได้เผิงมันนำ ที่เอามาถอกใส่บางยานี่นะ
นี่ละ ที่มาของคำว่าเพิงบ่
แมน ตัวนี้แหละที่เพิ่นว่าเผิงนั่น
ขี้เพิงครับ
นี่เผิงแท้ละกำลังเศร้าอยู่นี่
คือสีเหลืองเนาะธรรมดามันจะเป็นสี
เหลืองน้ำเครือไม้เด้เป็นน้ำไม้บอนมันอยู่
ธรรมดามันจะเป็นสีสีอันนี้อยาก
ปกติมันก็ขาวก็มี
อยากออกกันนี่จักหน่อยเนาะ
ตาม แมนตาม
อันนี้มันเหลือง
ตามที่เครือไม้ที่มันอยู่ตามที่ค้อนมันอยู่นะ
อืม
ไม่อยู่ไม่ให้ก็เป็นสีหนึ่งไม่อันนี้มันเป็นเครือ
เอา เอาเทียวก้อนนี่สิเป็นสีอันอยากออกเทาๆจักหน่อยเนาะ
แมน แล้วแต่แต่ไม้ที่มันอยู่
อันนี้เป็นเพิงเหลืองเลยครับ
เป็นเพิงเหลืองอันนี้แต่น้ำมันก็ยังเหลืองเด้
เนาะ อันนี้เป็นความรู้อย่างหนึ่งครับ
นี่มันจะเป็นเพิงแล้วนี่
อืม
เอาความหอนมันก็จังเนียงได้แล้วได้
ทรงซีมึงดูน่ะคนเอามาน่ะ
อ้าว
เอาเกลือมาใส่ไปนี่
บ่
ใส่จังหน่อยบ่
ใส่อีกนะมันบ่อิ่ม
อ๋อ
อันนี้เมนูแรกครับ เมนูแรกส่งน้ำผึ้งซื้อ
อืม
นี่ครับ
อืมหวาน แซ่บหอมพร้อมอืม
อีกเมนูครับ
ยิ้มกันแซ่บแซ่บแซ่บ
นี่
หอมน้ำผึ้งหอมหอม
เป็นยังไง
หวานหวานมันมัน
บ่ผิดบ่หวานตัว
บ่รู้
แซ่บคือเก่าครับนี่
แซ่บอีหลีล่ะ
อาแม่หมกให้แน่บัดนี้เมนูหมกครับบัดนี้ สิเฮ็ดเมนูหมกลูกเพิงครับ เมนูหมกเพิง หมกลูกเพิงครับ
ได้มาแล้วเฮ็ดกินเลย อยากแนวได้แซ่บ
นี่เนาะ
เออ
หมกหมกก็ซ้ำนี่เบิ่งครับ
นี่นะแซ่บหลายแต่อันนี้ละเอาอยู่ก่อน
นี่ครับ หมกเลยครับ
เจ้าบ่ใส่ห่อข้าวเจ้าบ่ เอาถุงมาใส่เอาใส่ห่อข้าว
นี่เตรียมตัวหมกครับหมกลูกเพิงครับวันนี้ ทานยังบ่ มาซิมสูตรนี่แม่ เอาเบิ่งนี่เอาเบิ่งครับเอาเบิ่ง หอมใบตองปรุงเลยสูตรนี้อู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 ้ โอ้โหโอ้โห นี่ครับ
ถ้วยมาใส่
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้
เอาใส่นั่นดิ
สูตรนี้สิหอมใบตองกรุงครับ นี่ได้แล้วครับ ได้ไข่ตาลหาแนวมาห้องท่านครับมันรู้ไง เพิ่มราดน้ำผึ้งหน่อยนึงครับราดราดหน่อยนึงครับราดราด
น้ำผึ้งมันสีงามดีเนาะ
นี่ นี่นี่ อืมหอมใบตอง
อืมหอม
หอมใบตองกรุง
อันนี้เขาต้มซื่อๆ
อันนี้ได้ ได้รสชาติต่างกันกับอันนี้อีกหน่อยนึงครับ
อืมหอมมันหวานแซ่บ มันหอมใบตองเนาะ
อืม อืมเอานี่นี่แจนี่มีน้ำ แจมันจังหวานแบบ
มาเด้อพี่น้องซิมลูกเพิง <laughs> หมกลูกเพิง
หมกลูกเพิงครับ ไปเดี๋ยว สิพาไปเฮ็ดเมนูครับกลับบ้านสิพาไปเฮ็ดเมนูจากน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งมะนาว โซดาครับ จังหาซี่แม่แซ่บอีหลีเดี๋ยวเฮ็ดสู่กิน ไปครับ เนี่ยกลับมาบ้านแล้วครับยายพลกำลังหมกลูกเพิงครับแต่ว่าผมสิเฮ็ด เมนูจากน้ำผึ้งครับนั่นก็คือ อันนี้ส่งใส่น้ำอุ่นครับน้ำผึ้งมะนาวครับ
หมกหมกหมกละยี่สิบบาท
<laughs> ได้อย่างเดียวเลยยายพลนี่ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งสูตรครับ ไอ้น้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งก็ต้องค้นก่อนเลยครับ อันนี้น้ำเป็นน้ำอุ่นครับน้ำน้ำอุ่นต้มน้ำเลยครับ ต้มเรียบร้อยครับ ปึ๊บ เทใส่เลยครับ เทสองแก้ว นี่ ต้องส่งใส่น้ำร้อนครับ น้ำผึ้งมะนาว ใส่โซดาหน่อยนึงครับ ต้องลองเลยครับสูตรนี้แซ่บ มะนาว เอ็มร้อยห้าสิบ โซดาครับปิดท้ายครับ สดชื่นครับ สูตรนี้ คนครับ เบิ่งสีครับ น้ำผึ้งมะนาวโซดาของแท้ครับ ชิมครับ
เป็นไดแซ่บบ่
ซิมเบิงซิมเบิงอีหลีแม่ ซิมเบิงซิมเบิง อย่าซิมแก้วนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวซิมให้ก่อนซิมก่อนซิมก่อน แก้วนี้แซ่บสมแก้วนี้สมจังหน่อย แก้วนี้เป็นสมๆแก้วสิเป็น ซิมเบิงสองแก้วต่างกันจั่งใด พอกินบ่
แซ่บอยู่
มันสิเป็นมันสิสดชื่นไหมโซโซดา อืม ได้อีหลีครับหอมน้ำผึ้งแบบ บ่ได้หอมคักครับมันสิ อันนี้คือไปจักหน่อย วันนี้มาเบิ่งเมนูยายพ้นครับวันนี้อันนี้เนี่ยเมนูผมแล้วนี่อันนี้เมนูวัยรุ่นเด้แต่ผู้เฒ่ากินได้ครับเพื่อสุขภาพ อ่าส่งน้ำผึ้ง อ่าส่ง อืม แซ่บ ตอนนี้ พอหมกครับ หมกจักบาทก่อนแม่
เศร้าบาท
หมกเศร้าบาทครับ
บ่ขายแพงดอก ต่างปันพี่ปันน้องกินนำ
มันแต่แซ่บด้วยครับซิมเบิ่ง เอ้คุณน่ะงามแท้ คุณน่ะบักหลายนึงคุณน่ะ นี่ไป ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆที่ไปเอาเพิงน้ำกันเลยกะ
มากินน้ำเพิงน้ำกัน
ไปจังพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าพ้นกสิออกตลาดเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า
จงไว้ให้เด้อน้ำเพิงน่ะสิกินเด้นี่สิกินส่งกินอีกครับ
อืม อยากก็กินล่ะเนาะ
อืม